ก่อนตัดสินใจติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา ให้ถาม 3 เรื่องนี้ก่อนนะครับ เรื่องที่ 1 ฟิล์มที่ร้านนั้นๆใช้นะครับ เป็นฟิล์มแบบไหนประเภทไหน จากประเทศอะไรได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือไม่ 2. วิธีการทำงานของผู้ติดตั้งฟิล์มกันรอยนาฬิกาทำแบบไหนผมแยกเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนที่ 1 คือเป็นแบบสำเร็จรูปซื้อมาเป็นกล่องนะครับ ตัวนี้ไม่ยากสั่งมาจากเว็บ Amazon ก็ได้นะครับ เอามาติดให้กับลูกค้า ลูกค้าก็ลองกด Amazon ดูสั่งมาได้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Professional Line นะครับ ก็คือการ customize ได้ คือการสร้างแบบเอง คือการทำแบบเองในระบบคอมพิวเตอร์ทำแบบเองในซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ แล้วก็สร้างไฟล์ให้กับนาฬิกานั้นๆ นั่นคือแปลว่าคือสามารถติดได้ทุกแบบทุกเรือนทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ไม่ว่าจะมีการขัดมีการเติมมา ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแบบไหน แบบนี้ทำได้หมดนะครับ ไม่ใช่ฟิล์มกล่อง ข้อเสียของฟิล์มกล่องก็คือว่าเขาตัดมาเป็นชิ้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 น แต่ละชิ้นอาจจะไม่เท่ากับนาฬิกาของคุณก็ได้นะครับ อาจจะไม่เท่ากับนาฬิกาของเราก็ได้นะครับ อาจจะเกินอาจจะไม่พอดี นั่นคือเหตุผลที่จะต้องเป็นงานแบบ customize ได้นะครับ 3. After Service ที่เราต้องรู้ครับ ติดไปแล้วเนี่ยมีบริการหลังการขายอย่างไร ก็คือยกตัวอย่างครับ ติดไปแล้วเนี่ยถ้าหลุดถ้าลอก มีการเปลี่ยนให้ไหม เปลี่ยนให้กี่ชิ้น เปลี่ยนให้อย่างไร มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือไม่ระยะเวลาเท่าไหร่ ต้องคุยตรงนี้ให้ชัดๆนะครับ บางที่เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะรับประกันยาวเลย แต่เวลา service จริงเขาก็ service อีกแบบหนึ่งนะครับ บางที่ service อีกแบบนึงนะครับ ผมไม่พาดพิงนะครับ แต่สำหรับของผมเองร้านติดฟิล์มนาฬิกาที่filmnaliga นะครับ เรา warranty การติดตั้งให้ 1 ปีเต็มๆนะครับ ไม่ว่าลูกค้าใช้แล้วจะไปล้วงกระเป๋าจะไปวางบนกินข้าวบนโต๊ะ หรือว่าไปตีแบดออกกำลังกายเล่นฟิตเนสออกกำลังกายทำอะไร แล้วฟิล์มมันหลุดฟิล์มมันลอกฟิล์มมันล่อน เอามาเปลี่ยนได้ทุกชิ้นงาน ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นภายใน 1 ปีนะครับ นี่คือ service ของเรา และนี่คือ 3 เรื่องที่ต้องรู้ก่อนติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาของคุณครับ ขอบคุณครับ